สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อคลิปนี้เจ้ลำไยก็ได้คำนวณตัวเลขล่ะค่ะเลขหลานสาวเมืองนอกเนาะ สูตรคำนวณที่เพิ่นให้มาล่ะค่ะเมื่อนี้ก็พอดีค่ะมีเวลา ก็เลยคำนวณตัวเลขมาเรียบร้อยล่ะค่ะสูตรคำนวณของ หลานสาวล่ะค่ะงวดที่แล้วก็เข้าเนาะค่ะเนาะตัวเลขที่เจ้ลำไยได้คำนวณไป ค่ะเจ้ลำไยคำนวณไปที่งวดที่แล้ว เขาเต็มๆล่ะค่ะจับตัวเลขมากับเขาพอดีค่ะ แนวทางตัวเลขงวด งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะงวดที่ผ่านมา ค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวเลขงวด งวดที่ผ่านมาล่ะค่ะงวดประจำวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งกุมภาเนาะค่ะเนาะเจ้ลำไยคำนวณได้ คำนวณมาได้หกกับศูนย์ค่ะตัวเลขวิ่ง หลานสาวเพิ่นบอก เพิ่นบอกมาคำนวณได้แล้วก็เอาตัว ตัวเขาคำนวณได้ล่ะมาวิ่งมาจับคู่ว่าสั่นเพิ่นว่า เจ้ลำไยก็ได้จับคู่ออกมา นี่ล่ะค่ะจับคู่ออกมา ก็เลยเน้นให้เขาพอดีค่ะเน้นให้หกสามเนาะ ตัวเน้นตัวมักล่ะค่ะตัว ตัวอยู่ในสูตรคำนวณล่ะค่ะตัวเด่นเนาะ ตัวอื่นๆนี่ก็เป็นตัวรองตัวกันล่ะค่ะตามสูตรที่เพิ่นบอก หลานสาวเพิ่นบอกมาล่ะค่ะ สุดสามตัว สามตัวเฮากะ หาตัวจับใส่ว่าเพิ่นว่าได้มาหกกับศูนย์ กะเจ้ลำไยก็จับมาหกหนึ่งศูนย์ สามหกศูนย์ เลขมันออกศูนย์หกสามเนาะค่ะเนาะ เขาเขาตัวโต๊ดค่ะ ศูนย์หกสาม ตัวนี้ ถ้ามาจับเป็นศูนย์หกสามก็สิเข้าเต็มๆล่ะค่ะ เจ้ลำไยก็จับมาเป็นศูนย์เจ็ดสามค่ะ ก็พลาดไปเนาะค่ะเนาะตัวเลขสูตรคำนวณของหลานสาวล่ะค่ะ หลานสาวให้สูตรมากก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ สูตรหลานสาวเพิ่นให้มา คำนวณออกมาได้เลขวิ่งเลขจับคู่เฮาก็มาจับคู่ไปล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชุดบนที่เจ้ลำไยคำนวณมาจับคู่มาล่ะค่ะ บัดที่นี่เดี๋ยวเจ้ลำไยจะจับ ต่องวดให้เนาะค่ะเนาะต่องวดประจำวันที่สิบหกล่ะค่ะสุดต่องวด เจ้ลำไยจะจับให้เบิ่ง ค่ะ สุดล่างกะ ได้มาหนึ่งล่ะค่ะจับคู่มากับพลาดไปล่ะค่ะจับคู่มาได้แตมาหนึ่งเก่าเนาะ แปดศูนย์ ก็บ่ได้เอาศูนย์เก่ามาล่ะค่ะมีมีแปดมีเก่าที่จับมาก็ถือว่าพลาดล่ะค่ะสุดล่าง แต่สุดบนก็ถือว่าเขางามๆล่ะค่ะเขาแบบงามๆเลย เดี๋ยวเจ้ลำไยจะคำนวณ ให้เบิ่งต่องวดล่ะค่ะ ต่องวดชุดนี้ ก็ได้เฮ็ดตัวเลขไว้ละค่ะเดี๋ยวสิลงตัวเลขให้เบิ่งเนาะ ลงตัวเลขงวดต่องวดละค่ะ ตัวเลขทางสำนักอื่นๆเพิ่นก็ท่านได้ให้มาเนาะของหลานชายอิสราเอลก็ยังท่านได้ได้มา ของ ทาง หลายมองละค่ะเลขมีที่มาก็ยังบ่ทันได้ส่งตัวเลขมาค่ะ เจ้ลำไยมีสูตรพอดีค่ะปล่อยไปก่อน สูตรงวดที่แล้วก็ถือว่าสุดยอดอยู่ค่ะสูตรงวดที่แล้ว ค่ะสูตร งวดนี้ งวดประจำวันที่สิบหกค่ะ สิบหกกพหกเจ็ด ค่ะ สิบหกกพหกเจ็ดค่ะ ค่ะสิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดเจลำไยคำนวณได้ชุดนี้ บน คำนวณมาได้ชุดบนค่ะ บน ได้มาเจ็ดค่ะ เจ็ด กับศูนย์ ค่ะ เจ็ดกับศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ คำนวณงวดนี้ เลขสามตัว เลขสามตัวชุดนี้ จับให้ เก้า เจ็ด ศูนย์ค่ะเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ด สี่ หนึ่งค่ะ เจ็ดสี่หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เจ็ดค่ะ ศูนย์หนึ่งเจ็ด สี่ หนึ่งหนึ่ง ตัวเลขงวดประจำวันที่สิบหกนี่แหละค่ะสิบหกกุมภาพันธ์ เลขจับคู่ จับคู่สองตัว หนึ่ง เจ็ดค่ะ หนึ่งเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด ศูนย์เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ดสาม แปดเจ็ดค่ะแปดเจ็ด ที่ดีก็จะเป็นชุดล่างล่ะค่ะชุดล่าง ชุดล่างคำนวณได้ ชุดล่างคำนวณได้หนึ่งค่ะ ได้หนึ่ง ได้หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่งกับศูนย์ล่ะค่ะข้างล่างจับได้มาหนึ่งกับศูนย์ แต่มันมาชนกันกับตัวบนเนาะข้างล่างกันได้หนึ่งกับศูนย์ ค่ะ ชุดบนชุดล่างค่ะ ค่ะชุดบน อันนี้ก็ชุดบนค่ะค่ะ เลขสองตัวจับสองตัวมาให้ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งแปด หนึ่งห้า ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ แปดศูนย์ สี่ศูนย์ค่ะอันนี้ชุดล่างค่ะ ค่ะตัวเลขชุดล่าง ชุดบน ชุดบนเจลำไยเน้นไปที่ค่ะชุดนี้เป็นของเจลำไยค่ะ ค่ะเจลำไย เน้นไปที่ เก้าเจ็ดศูนย์ สี่หนึ่งหนึ่ง เลข สองตัว หนึ่งเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด แปดเจ็ดค่ะแปดเจ็ดสามตัว ข้างล่าง หนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ ห้าศูนย์ แปดศูนย์ ค่ะ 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 ตัวเลขสูตรหลานสาวล่ะค่ะ เพิ่นให้สูตรคำนวณมาเนาะ ก็มาคำนวณให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งล่ะค่ะ ก็ถือว่าเป็นชุดเต็มก็ว่าได้ล่ะค่ะ ตัวเลขก็จะหลายตัวแหน่จักหน่อยเนาะ มาตามสูตรค่ะ ตัวเลขมันมาเกลำไยก็ได้จับมาให้เบิ่งทุกตัวล่ะค่ะ มักชอบคู่ใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวโค้งสุดท้าย เกลำไยจะฝันบ่เฮาจั่งใดเดี๋ยวจะตัดออกให้ค่ะ เน้นย้ำให้อีกเทื่อนึงเนาะ เหลือตัวใด ชุดนี้ก็คือชุดเต็มตามตัวเลขของเพิ่นมาให้คำนวณล่ะค่ะ เกลำไยคำนวณออกมา ตัวเด่นชุดบนวิ่งเจ็ดกับศูนย์เด่นไปที่หนึ่งเจ็ดล่ะค่ะ ให้มาหาคู่เนาะหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดสามแปดเจ็ดค่ะ เด่นไปที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดสามคู่ ชุดล่างวิ่งหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าห้าศูนย์สี่ศูนย์หกคู่ค่ะ ข้างล่าง ข้างล่างหกคู่ เด่นไปที่หนึ่งสี่แปดศูนย์ห้าศูนย์เลขสามตัวเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งค่ะ เลขสามตัวเก้าเจ็ดศูนย์สี่หนึ่งหนึ่งสามตัวสามตัวบนค่ะ สูตรตามสูตรเนาะค่ะเนาะสูตรมันมากอะปล่อยไปล่ะค่ะ มันจะเข้าจะลดจังใดกะพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเบิ่งเป็นแนวทางล่ะค่ะ ตัวเลข ถามว่าปล่อยมาแล้วงวดที่แล้วกะเข้าเต็มๆล่ะค่ะ อันนี้จะเป็นงวดที่แล้วเนาะอันนี้ก็สูตรหลานสาวให้มา กะพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ อยู่ในตัวเน้นตัววงกลมเนาะอันนี้คือชุดที่แล้วล่ะค่ะ เข้าสองตัวสามตัว เกลำไยคำนวณล่ะค่ะ ตามสูตรของเพิ่นอันนี้กะเป็นชุดงวดประจำวันที่สิบหกล่ะค่ะ จังใดกะลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อเกลำไยกะนำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางล่ะค่ะ แนวทางตัวเลขกะมีความเสี่ยงเนาะมีเข้ามีหลุดค่ะ คลิปนี้เกลำไยบ่มีหยังหลายก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะโชคๆหมานๆนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ